ทริปเชียงใหม่ EP 2 ค่ะทุกคน เช้ามานะคะ เราก็อาบน้ำแปรงฟันนะคะ ล้างหน้าให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ ทุกคนก็อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อย ก็จะลงรองพื้นนะคะรองพื้นแบ่งใส่กระปุกมาแบบนี้นะ เพราะว่ามันขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะคะ เราก็เลยแบ่งใส่กระปุกเล็กๆน้อยๆมา แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปเช็คเอาท์ออกกันนะคะ ก็จะได้ค่ามัดจำกุญแจคืน 200 บาทค่ะ แล้วเราก็โทรนัดนะคะ กับที่เช่ารถนะคะ ก็เช่ารถเป็นได้เป็น City Turbo ค่ะทุกคนวันละ 900 ก็เช่าไปทั้งหมด 3 วันนะคะ 26 27 แล้วก็ 28 นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปม่อนแจ่มกันค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็แวะไปซื้อกาแฟพันธ์ไทยก่อนเลยค่ะทุกคนเติมกาแฟเข้าเส้นเราก่อนนะคะ แล้วก็ไปกันที่คาเฟ่ WTF นะคะทุกคนชื่อมันเป็นแบบนี้นะ เราเห็นว่ามันดังมากเลยใน TikTok ก็เลยลองตามมาดูทุกคนสวยมาก ในคาเฟ่ก็คือมีน้ำตกอยู่ในตัวเลยนะคะ แล้วน้ำตกก็สูงด้วย แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะ แล้วก็เสียค่าเข้าประมาณ 200 บาทค่ะ แต่ว่าค่าเข้า 200 เอาเป็นคูปองไปลดค่าอาหารได้ใบละ 50 บาทนะคะ ก็ประมาณตกคนละ 100 บาทนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแลกชาเขียวนะคะ ทุกคนเป็นมัทฉะลาเต้แต่ว่าแก้วเนี้ยราคา 160 บาท ก็ลดได้ 100 บาทนะคะ คูปอง 2 ใบก็จะเสียเพิ่มประมาณ 60 บาทค่ะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางก็เลยไปแวะร้านเหล้าค่ะทุกคนได้รีเจนซี่มาทั้งหมด 3 แบนนะจ๊ะ แล้วก็ตอนแรกซื้อ 2 แบนนะแฟนกลัวไม่พอ แล้วก็เอาโซดาถาดเล็กมานะคะ แล้วก็เดินทางไปกันต่อเลยค่ะ ที่ม่อนแจ่มนะคะ ทุกคนเราอะจองห้องพักในอากาศไว้นะทุกคนแต่ว่าสรุปว่าโดนโกงค่ะ
เราโดนเพจปลอมค่ะ เสียใจอ่ะ แล้วห้องสวยด้วยแล้วโดนไปเกือบหมื่นอ่ะไม่เป็นไร เรายังมีที่นอนอยู่
ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเตือนมิจฉาชีพแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เราโดนไปประมาณเกือบหมื่นเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าที่พักอะเขาดีมากเลย เขาหาที่พักให้เราเป็นม่อนวิวงามค่ะทุกคน ที่นี่ก็ประมาณ 2,000 นะคะ ตอนแรกก็เกือบเฟลนะคะ ทุกคน แต่ว่าแฟนเราอะไม่ว่าไม่ด่าไม่พูดไม่ว่าเลยสักคำนะคะแล้วเรามาเที่ยวก็สนุกสนุก joy ๆนะคะ ทุกคน สุดท้ายก็ไปที่ม่อนวิวงามนะคะ ทุกคนก็สั่งหมูกระทะมากินชุดละประมาณ 560 บาท แล้วก็มีน้ำแข็งด้วยค่ะ ก็นั่งกินหมูกระทะกันไปนะคะ จะบอกว่าหมูกระทะ 560 แต่ว่ามันเยอะมากเลยทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปอาบน้ำสระผมนะคะ แล้วก็จะมาเป่าผมค่ะทุกคน แล้วก็มานั่งต้มมาม่ากินค่ะทุกคน เป็นมาม่าหม้อไฟนะคะ อันนี้ซื้อมาจากในเซเว่นค่ะ พอกินมาม่าเสร็จแล้วทุกคนอยู่ที่ประมาณ 16 องศา แล้วพอตอนดึกๆอ่ะมันลงไปที่ประมาณ 15 องศา ทุกคนก็เลยต้องย้ายกลับไปกินในห้องนะคะ มันหนาวมากเลยอ่ะ แล้วแบบแฟนก็ทนไม่ไหวแฟนก็งองแงเอาหมวกเราไปใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่แม่กำปองค่ะ บ๊ายบาย